มาเริ่มตรงกลาง ไหวไหวไหว มาด้วยนะครับ Pass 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 up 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 up.
ให้บอลออกก่อนแล้ววิ่งเล่น โอ้ นั่นแหละหาจังหวะมาให้ได้ถ้ารับไม่ได้ก็อะไรถ้ามันต่ำก็อะไร ชก ตีกล้อง รับก่อนหน้าหุ่น โอ้แทม โอ้
รับต่อ จะออกก็ต่อเมื่อตัดบอลได้ส่งให้ตัวข้างหน้าสอง
ของแฟนบอลเนาะแล้วก็ ผลงานเมื่อวานนี้ทำให้พวกเรา ทีมของเราก้าวมาอยู่ในเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็มีลุ้นแชมป์นะครับในความยินดีแล้วก็ทุกคนก็ดีใจกันวันนี้ก็ทางแฟนบอลก็ได้เอาบาร์บีคิวมาให้กำลังใจแล้วกันนะให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ทุกคนให้สู้สี่นัดที่เหลือ เรามาละนะทุกวินาทีตั้งสติแล้วเราก็ไปด้วยกัน เราจะคว้าแชมป์ไทยลีก2ด้วยกันนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนของแฟนบอลฉลามชลบุรีที่เราต่อสู้กันมามันเป็นงานที่ยากต้องบอกว่าพวกเราเข้มแข็งนะครับ ผู้จัดการตีทุกคนนะครับและโค้ชวางที่รับหน้าที่ใหม่เข้มแข็ง เรามาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบใจทุกคนที่ร่วมมือกันแฟนบอลไม่ทิ้งพวกเรานะครับแหงนหน้ามาเจอพวกเราพวกเราก็ยืนอยู่กับ เราวิ่งนักเตะวิ่ง90นาทีบวก5หรือ10แฟนบอลพวกเรา คนที่ยืนก็ยืนกับเราตลอด90ถึงบวกเหมือนกันคนที่ส่งกำลังใจให้เราตลอดเวลาที่เราวิ่งอยู่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนัดต่อจากนี้นะ ขอให้พวกเราเนี่ยหลอมใจแล้วก็สู้ไปด้วยกัน4นัดที่เหลือใส่ให้เต็มที่นะฮะเราไปได้อยู่แล้วนะครับนะ4นัดที่เหลือเราเป็นแชมป์นะครับขอตอนนี้ก็ขอให้ทุกคน เป็น มากับบาร์บีคิวแล้วก็ฉลองกันเล็กๆเล็กๆนะ <laughs> เล็กๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่สู้ด้วยกันครับครับครับ โอ้โหลามเหรอวะ
พุทธครับพี่ โอ้โหโดนทักเสียแล้ว
ว่ะฉุกละหุกไปนิดนึง